อ๋อสวัสดีพี่น้องชาว YouTube อีกครั้งครับผม
แต่พื้นก็สบายใจครับเพราะว่า มันเป็น มันลื่นครับแต่อันตรายมากๆครับ วัยรุ่นก็ยังว่านะครับเนาะ
<laughs> ตอนนี้ ลงเทรลเลอร์แล้วครับผม
ระมัดระวังครับ
ไปทางไหนพี่
เดี๋ยวครับ
ขอเข้าทางนี้บอก
รถนั้นหรือเปล่ามันเป็นลุยครับ
ตอนนี้ได้กี่บ่อแล้ว
เยอะอยู่นะ
เกินร้อยแล้วมั้ง
ประมาณนั้นครับ เรายังไม่ได้
อ๋อ
เกินร้อยมากๆครับ
โอ้โห
ถือว่าลำบากแล้วครับตอนนี้ สถานที่การลงก็คับแคบครับเพราะว่า
แคบแคบครับพื้นที่แคบอยู่ เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับลงจากเทรลเลอร์ครับผมก็สบายใจนะครับสบายใจ
<laughs>
เราจะเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาตรงนี้ก็เดินเข้าไปอีกประมาณ
เข้านี่เนาะ
จะเข้าไปครับ
อ๋อ
ประมาณ500 เมตรครับเดี๋ยวนี้ทางวิ่งนะ
มาดูจันเจตหน่อย ไปเดี๋ยวตามไปครับผม เดี๋ยวเราจะขับรถตามไปนะครับ เดี๋ยวต้องขับรถตามไปครับ เพราะว่า เส้นทาง อีกกี่เมตรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอ้โห ไปได้ไหมเนี่ยรถคู่เรา ฝาก FC กดถูกใจให้กันด้วยครับ โคกหนองนาช่วงนี้ก็ ทรหดเหมือนกันนะ ทรหด <laughs> มากับฝนนะครับ น่าจะ ใกล้ถึงแล้วแหละ น่าจะใกล้ถึงแล้ว ตรงนี้ก็โคกหนองนาเหมือนกันนะครับ น่าจะขุดเสร็จไปแล้ว เริ่มปลูก ต้นกล้วยแล้วนะครับผม บรรยากาศก็ฝนนะครับ ฝนก็ตก งานต้องเดินไปครับผม ทางค่อนข้างแคบอยู่นะ น่าจะใกล้ถึงที่หมายแล้วครับ ตอนนี้เลี้ยวเข้าแล้ว เอาเท่าแกก็มา เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูครับ โอ้โห
ระวังเล่นเด้อ เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผมเนี่ยเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ ยูทูบชื่อดังครับของอำเภอกระสังครับ ของบุรีรัมย์ครับ
เดี๋ยวมาไปดูครับผม
โอ้เนี่ยฮะ
โอ้
ตรงนี้น่าจะขุดได้อยู่มั้ง
ลุยทุ่งไปเลยเนาะ
ครับ
โอ้แสดงว่าเจ้านี้เขาก็รอไม่ได้ทำนาเนาะ
ไม่ทำนาอันนี้เป็นมวยแทน
มวยแทน
เป็นแปลงที่แทนทดแทนครับผม
โอ้
ท่านโชคดีมากๆครับทั้งพี่น้องสองพี่น้องครับจากแปลงที่ปรีดาของเรากับฝั่งนี้
โอ้โห
โชคดีมากๆครับ
เจ้าหน้าที่เข้ามาปักหมุดไว้แล้วเนาะ
ปักหมุดเรียบร้อยครับอบตปักหมุดเรียบร้อยครับ
โอ้ดินแข็งอยู่ครับดินแข็งอยู่ ลุยไปเลยครับ เดี๋ยว มาดูกันครับผม ตามมาดูกันติดๆเลย โคเบโก้เนี่ยมันคล่องจริงเลยครับผม
แปลงเรียบร้อยครับผมขุดก็กระหน่ำครับ
พื้นที่จะมาลักษณะนี้
ครับอันนี้บ่อแรกครับผมอันนี้บ่อที่หนึ่งครับ
บ่
บ่อใหญ่ครับบ่อครับผมแล้วก็
อใหญ่
ฝั่งนี้บ่อที่สองครับ
อ๋อ
แล้วก็ เอาตั้งแต่
3 ไร่ครับพี่นี่3 ไร่บ่
เอาไปครับ โอ้ดินแข็งโป๊กเลยครับ
<laughs> ดินแข็งอยู่ครับผม
พวกเราสู้มากๆครับกับผลโปรยปลายครับเสี่ยนุ้ยครับ
<laughs>
นี่ครับทีมยูทูบครับเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ
อืม
ฝีมือครับในเรื่องของ โอ้เด็กแข็งโป๊ก
ดินแข็งอยู่
โป๊กโป๊ก อะไรเป็นดินลอกครับผม ฝนตกพรำๆนะครับผมกับบรรยากาศช่วงนี้ครับ
เออ
เราขุดบ่อนี้ อย่างนี้เกลือเลย
เออ เหมือนดินลอกนะตอนนี้เนาะ
ดินลอกดินลอก
ดินเขายก
อันนี้บ่อนี่เราขุดนี้โยนโยนโยนนี่ได้
อ๋อ
อาจจะไปจอดแล้ว
เอาจานเจดไปไหนจอดบ่
ลอกน้ำครับเอาน้ำออกหรือเปล่า เปิดทางน้ำครับ
ทางนี้เหมือนจะต่ำทางโน้นสูงเนาะ
ข้างในครับตรงนี้ต่ำ ตรงนี้สูงครับตรงนี้ต่ำ
อืม
ที่บ่อนี่บ่อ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  ที่บ่อ
โอ้ฝนยิ่งหนักขึ้นครับ
ครับผม มาถึงแปลงก็จับเลยครับ เรื่องของแห้งครับแล้วก็ฝนตกเสียดายคลิปครับธรรมชาติหยุดครับ ชีวิตครับก็เลยชีวิตครับผม
แปลงนี้เว้นครับผมเว้นไว้เพราะว่า โครงการโคกหนองนา ปีนี้ก็ เก็บให้หมดนะครับ
โอ้สวัสดีครับพี่ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่คุณดาดาเนาะ
อ๋อ นี่เจ้าของแปลง
จ้าไม่มีอะไร เป็นพวกเลยเนาะ เดี๋ยวเข้าร่วมนะครับผมขออนุญาตครับ ตกเลยครับ
นี่เจ้าของแปลงบ่
อันนี้เป็นพี่สาวเจ้าของแปลงอยู่ต้นแปลงรถ
อ๋อ
ดียูทูบชื่อดังครับเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์
อ้าวสวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับ วันนี้มาดูแมคโครแม่มากับฝนเลยวันนี้
นะครับผมฝนมาเลยครับ
แปลงนั้นใครขุดสิ เกียรติบอกอ๋อแปลงนั้นก็
พอเราทำการเสร็จก็แปลงนั้นก็ย้ายไปที่พระป่าใจครับ
คันนี้ขุดนะครับ
ว่าจะกลับมาขุดต่อ ผลกระดานต้องจบเป็นอาทิตย์
ยาว <laughs> เดี๋ยวเปิดทางน้ำก่อนครับผมเพราะว่าถนนน้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไม่งั้นขุดไม่ได้นะครับ เออ
ก็มาไม่เร็ว อาจจะแป๊บเดียว เพราะว่าต้องไปย้ายหลายกัน
อ๋อจะต้อง
ปล่อยน้ำก่อน
เอามานี่ไหมพี่
ไหน
ต้องย้ายมานี่ไหม
ว่าจะย้ายคันเหลืองกลับบ้านก่อน
อ๋อนี่ครับ
แล้วก็เอาคันเล็กมา คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่าผมสู้มากๆครับดูตากฝนถ่ายยูทูบเลยครับ
<laughs> อ่า
<laughs> เพื่อแฟนๆจะได้เห็นครับ
นั่นแหละ
ไม่ได้ลงเรื่องราวของรถขุดมาหลายวันครับถ่ายไปร้านหมูร้านไก่ครับที่เมืองสุรินทร์ครับ
นี่
FC ทางปักตกปักใต้ก็
ตอนนี้ก็เปิดทางน้ำก่อนครับผม แล้วก็ให้น้ำมันไหลออกให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยๆขุด วันนี้น่าจะเปิดทางน้ำก่อนเนาะ
ครับน่าจะให้เทสดูก่อนครับว่าจะเป็นตรงไหน
อืม
ดินแข็งนะ
ครับแข็ง
แรงมากเลยครับ
ดินแข็ง
เดี๋ยวเราต้องยอมครับผมเสียนุ้ยยังยอมเสียได้ผมก็เสียได้ครับ
<laughs> กว่าจะได้เงินนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับผมยูทูบเบอร์นี่ เอา เก็บภาพมาให้ดูครับ ดินยังโอเคอยู่ครับ ดินไม่น่วมนะครับ ดินไม่น่วม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมครับผม
นี่ครับสุดยอดมากๆครับ ตากฝนเฉยเลยครับ
<laughs> เอาให้ชมฝีมือของพี่เจตกันหน่อยพี่เจตมือขับแมคโครนี่ถือว่าเป็นมือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งของทีมงานสวนกาข้าวครับผม
แต่ว่า เรื่องของการตั้งนะครับผมเรื่องการตั้งมันจะลำบาก
โคเบโก้ SK200 SM ครับผม คันนี้รุ่น10ครับ ล่าสุดเลยตัวนี้
มันจะติดก็เอาขึ้นเลย ไม่ยากครับ แล้วไปขุดลำดวนไอ้
จมไหม
ที่ว่าจมมาตั้ง 50,000
<laughs>
มันเรียกไม่ได้จริงๆ
แล้วไปเลย
เออ โอ้
ถ้าเรียกไม่ได้ก็เอา
ได้ เราต้องสู้ครับ ช่วงนี้ฤดูกาลนี้ทุกคนก็ต้องหยุดกันนะครับผมเราก็ต้องทำความสะอาดแล้วแต่พวกเราคือ หน้างานยังเหลือเยอะครับผมครับ ทางอำเภอให้โอกาสพวกเราทำงานพวกเราก็ต้องเอาให้ถึงที่สุดครับ แสดงถึง power ของพวกเราแล้วก็ศักยภาพในการทำงานของสุรัตน์โคกโรงงานนะ
อืม
นี่ครับพูดไปเรื่อยเปื่อยครับไม่ว่ากันครับนะบางทีก็ออกภาษาที่เวอร์ไว้นิดนึง
<laughs>
พวกเราก็
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเคลียร์น้ำก่อนแล้วก็ค่อยขุด
ขอบคุณครับที่ให้โอกาสพวกเราในการทำงานครับ
โคกหนองนาพื้นที่3 ไร่ครับผม3 ไร่ เรียกว่า3 ไร่นี่ใช้สอยประโยชน์ได้มากมายเลยทีเดียวนะครับ ใช้สอยประโยชน์ได้มากนะครับ
ขออนุญาตครับตรงนี้จะเป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งครับผมเนาะ